ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 246 Pop Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือน 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 หรือ 2023 นั่นเองนะคะ ต้องบอกเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะว่าตัวอาจารย์กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะซึ่งมันเป็นปกติมากนะคะที่ว่ามีโอกาสที่จะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ตามแต่การดูดวงต้องดูอย่างมีสติอยู่แล้วแล้วสิ่งเหล่านี้นะคะคือให้นำไปเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะไม่ใช่ว่านำดวงไปเป็นทุกอย่างเลยไม่ใช่นะคะฉะนั้นดูเพื่อเป็นประโยชน์นะคะอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อระวังตัวเพื่อเตือนตัวเองนะคะและอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแต่ไม่ต้องไปหลงระเริงกับมันนั่นเองนะคะจากเดือนที่แล้วนะคะหรือว่ามา2เดือนที่แล้วนะคะ ที่กิ่งฟ้าได้อัดคลิปไปนะคะเรื่องแจ้งในเรื่องการที่กิ่งฟ้าเป็นคนที่เป็นผู้ลักษณะนี้เป็นสไตล์แบบนี้เป็นตัวตนของกิ่งฟ้าแบบนี้นะคะต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะได้กำลังใจล้นหลามมากๆทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เลยนะคะขอบพระคุณมากจริงๆนะคะจริงๆที่เอามาบอกเนี่ยคือมันแค่จะบอกเฉยๆว่ามันคือตัวตนของกิ่งฟ้าค่ะแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นะคะแต่อะไรที่คิดว่าตัวเองต้องปรับปรุงก็ยินดีที่จะปรับปรุงนะคะแต่ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าเปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่ตัวเองก็จะไม่เปลี่ยนนะคะก็ถือว่าอันนี้เป็นสไตล์เป็นแนวทางของกิ่งฟ้าถ้ารู้สึกว่าตัวกิ่งฟ้าพูดเร็วในแท็บของ YouTube มันจะมีตัวเร่ง speed แล้วก็ speed ลงหลายท่านดูกิ่งฟ้าว่าพูดเร็วใช่ไหมแต่บางคน up ขึ้นไปอีก 1.5 คูณ 1.5 ขึ้นไปอีกก็มีเยอะมากนะคะจากที่คอมเมนต์กันนะคะแต่ถ้ารู้สึกพูดเร็วก็ปรับระดับ speed ลงได้นะคะมันจะมีแท็บใน YouTube นะคะเราปรับขึ้นปรับลงความเร็วได้เลยตามใจชอบได้เลยนะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเข้าสู่การทำนายดวงรายเดือนกันเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะประจำเดือน พฤศจิกายน 2566 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่าดูอย่างมีสตินะคะทุกท่านทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ ราศีกุม Elevation Joy ความสุขมาแล้ว The Fool, Six of Swords, Queen of Swords, The World, The Empress, Two of Swords, The Tower, Four of Swords, Ace of Cups, The Magician, Four of Wands, and the last one is Five of Swords. โอเคค่ะ ดูภาพรวมเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะเสาะแสวงหาอะไรบางอย่างในชีวิต หรือมันแปลว่าเหมือนประหนึ่งว่าฉันขาดหายอะไรบางอย่างไป หรือบางคนอาจจะแปลว่าของหายจริงๆก็ได้นะ เหมือนช่วงนี้เหมือนจะต้องตามหาหรือว่าแสวงหาหรือแสวงหาโอกาสก็ได้ เป็นได้หมดเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ทำของหายอะไร แต่อาจจะเป็นมุมมองว่าเราเองอยากที่จะได้ดีมากขึ้น หรือว่าอยากที่จะเติบโต อยากที่จะมีอนาคตที่มั่นคงสดใส หรือว่าอนาคตที่มันราบรื่นสุขสบายมากยิ่งขึ้นกว่าตอนนี้ก็เป็นได้นะคะ เหมือนคุณกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างในชีวิต แต่พลังงานของบางท่านเนี่ยถามว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปทำอย่างอื่นได้ไหม ไม่ว่าแบบในชีวิตของคุณอาจจะทำอาชีพอะไรอยู่ หรือว่าตอนนี้กำลังทำงานที่ไหน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเราคิดอยากจะเปลี่ยน ถ้าเราลงมือที่จะเปลี่ยนมันเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เพราะว่าดวงมันเหมือนกับว่ามันสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงพอดี แล้วมันอาจจะแบบช่วงใกล้สิ้นเดือนสิ้นปีพอดี มันก็เลย อยากที่จะทำอะไรใหม่ที่มันเติบโตดีขึ้นกว่าเดิมให้กับชีวิตของเรา ซึ่งทำได้ดีมากๆด้วย สามารถทำได้เลยนะคะ ช่วงนี้บางคนอาจจะประสบความสำเร็จ หรืออาจจะมีงานรื่นเริง หรือว่าได้ร่วมเฉลิมฉลองให้กับผู้อื่น หรือเรามีงานเฉลิมฉลองเองก็เป็นได้นะคะ บางคนอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมาย บางคนอาจจะต้องไปร่วมงานมงคล งานพิธีมงคล หรือว่ามงคลในรูปแบบงานบุญก็ได้ของผู้อื่นก็ได้ ช่วงนี้ดีนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นเจ้างานเอง เราแต่งเอง หรือว่าเราไปร่วมงานของคนอื่น ช่วงนี้จะยิ่งดี หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ร่วมงานแต่งมันอาจจะเป็นคำว่าช่วงนี้ต้องเข้าหาผู้คนเยอะหรือว่า จะมีสังคมมากขึ้น หรือจำเป็นต้องมีก็ได้นะ หรือมี connection เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อะไรที่มันไม่ดีมันกำลังปัดเป่าออกไป เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าที่ผ่านมาถ้าบางคนเจออุปสรรคอะไรก็ตามแต่กิ่งฟ้ามองมันคือบททดสอบให้กับตัวเราให้เรามีประสบการณ์และเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราผ่านพ้นได้แน่นอนนะคะ ไม่ฉะนั้นคุณจะไม่มานั่งดูกิ่งฟ้าแบบนี้ คุณผ่านพ้นมาได้แล้วแน่นอนและดีมากขึ้นกว่าเดิม เพราะพลังงานขึ้นการปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันชั่วร้าย อะไรที่มันเป็นเหมือนแบบอุปสรรคปัญหามันกำลังผ่านพ้นไปนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกำลังที่จะเดินหน้าต่อไป เหมือนเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะ แต่ช่วงนี้คุณเองอาจจะทำอะไรก็ต้องบุกลุยเดี่ยวนะคะ ต้องทำด้วยตัวเราเองด้วยการลงมือทำด้วยฝีมือของตัวเราเองถึงจะสำเร็จอาจจะถามว่ามีคน back up ไหมมีแหละ แต่ส่วนมากแล้วมันคือตัวเราเป็นตัวหลักที่เป็นแบบต้องเหนื่อยหน่อยก่อนที่จะได้ดี ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราไม่มีใครทำงานแล้วไม่เหนื่อยหรอกค่ะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าใช้ เทคโนโลยีโลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ คุณเองจะได้ดีจากโลกออนไลน์นะคะ ถ้าใครยิ่งแบบอาจจะเป็นการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ช่วงนี้ค่อนข้างดี มันมีโอกาสยื่นเข้ามาหาตัวคุณด้วยนะ มันเป็นโอกาสดีๆ เราเองเหมือนต้องรับโอกาสตรงนั้นเอาไว้ถึงจะดีสำหรับตัวคุณนั่นเองนะคะ โอเคเลยนะ เอาจริงพลังงานใช้ได้เลยนะคะ มันเหมือนเป็นการที่แบบ คุณเองกำลังมองหาสิ่งใหม่เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่อะไรเงี้ย ถือว่าเป็นเรื่องดี เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นไพ่ใบพิเศษนะคะ คนที่วาดรูป ไพ่ทาโรต์เนี่ยแหละค่ะ Pamela Smith นะคะ Four of Pentacles อันนี้เป็นไพ่ใบพิเศษแล้วนะคะ เป็นเจ้าของของคนรูปภาพของ Pamela Smith นะคะ Other Way นะคะ แล้วก็ Ten of Swords Knight of Wands Six of Cups ขออีกใบหนึ่ง Page of Wands คือพลังงานในเรื่องการทำงานของคุณน่ะ ช่วงนี้ เหมือนคุณจับปลาหลายมือทำอะไรหลากหลายอย่าง แต่หนึ่งอย่างเป็นคำเตือนเลยนะคะ อย่าหูเบา อย่าเชื่อใครง่ายนะคะ แล้วก็อย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้ในเรื่องการทำงานนะคะ ต้องมีความรอบคอบคิดหน้าคิดหลัง และถ้าอะไรที่มันเกี่ยวโยงกับเรื่องการเงินต้องระมัดระวัง สมมติบางคนเนี่ยอาจจะต้องร่วมหุ้นร่วมธุรกิจอะไรกับใคร ต้องมีสัญญาให้มันถูกต้องจะได้ไม่มีปัญหาหรือทะเลาะเบาะแว้งตามมาในเรื่องเงินเรื่องทองและผลประโยชน์ เรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ว่าไม่เข้าใครออกใครต่อให้สนิทกันแค่ไหน ก็ต้องระวังตัวอยู่ดีนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ต้องทำอะไรให้รอบคอบมากๆ ตัวเลขการเงินอะไรพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงช่วงนี้เนี่ย ถ้าในกรณีบางคนทำอาชีพที่อาจจะต้องใช้ของมีคม หรือต้องบุกต้องลุยของมีคม อันนี้ยกตัวอย่างมันมีอีกมากมายนะ กิ่งฟ้าคงเอ่ยไม่หมดเนาะ อาชีพซ่อมแซมแก้ปัญหาให้คนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นอยู่ในโรงพยาบาลทำงานหมอแพทย์พยาบาลเป็นต้นนะคะ หมอฟันนะจิตวิทยา หรือว่าเป็นเชฟนะต้องใช้ของมีคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอื่นๆนะคะ อีกมากมายที่แบบมันจะมีอุปกรณ์อะไรที่แบบดูเหมือนอันตราย แต่เนี่ยคือเป็นอาชีพแบบมันจะดีมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แต่ไม่ใช่อาชีพอื่นไม่ดีนะคะ แต่อันนี้คือมันแค่จะเด่นขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้บางคนอาจจะมีโอกาสได้เอางานเก่าหรือรื้องานเก่า หรือกลับไปทำงานแนวงานเดิม หรืองานแนวเดิมเนี่ยกลับมาให้เราทำอีกรอบนึงซะและอะไรเงี้ย เหมือนเป็นงานที่เราเคยทำแล้วคุ้นเคยแล้วเรามีประสบการณ์เราผ่านพ้นมันได้ เราสามารถทำมันได้ด้วยตัวของตัวเราเองนะคะถือว่าดีนะคะ แล้วไพ่ขึ้นถ่ายทอดวิชามันแปลว่าคุณเองอาจจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องเนื้องาน หรือว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวเราเองต้องไปถ่ายทอดวิชาให้กับคนอื่นที่ตามเข้ามา หรือว่าถ้าในกรณีบางคนเป็นครูบาอาจารย์ช่วงนี้ยิ่งดีนะคะ หรือใครจะเรียนเสริมเรียนเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะ หรือเรียนเรื่องภาษาอะไรพวกนี้ช่วงนี้เป็นช่วงดีสมองของคุณปลอดโปร่งสมองของคุณโลดแล่นเรียนได้เรียนนะคะ ถือว่าเป็นช่วงดีมากๆ หรือบางคนอาจจะแปลว่าเป็นการสืบทอดมรดกตกทอด หรืออาจจะได้มรดกตกทอดเป็นเรื่องการทำงานเรื่องการเงินหรือธุรกิจ ที่เราต้องสืบทอดตระกูล หรือว่ามาจากครอบครัวของเราอะไรพวกนั้นเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ช่วงนี้ไพ่ขึ้นง่ายๆสบายๆกิ่งฟ้ามองว่าโดยภาพรวมในเรื่องการทำงานคือความราบรื่นที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่อย่าหูเบาเท่านั้นเองนะคะ มันยังขึ้นเตือนขึ้นมาเท่านั้นนะ แต่นอกนั้นมันคือแบบไปเรื่อยๆ ถ้าใครทำอาชีพอิสระช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะ หรือใครทำอาชีพหลักทำอาชีพเสริมจะ เอาจริงๆนะอาชีพเสริมอาจจะดีกว่าช่วงนี้นะคะแต่อาชีพหลักก็ต้องคงอยู่เนาะแต่โดยภาพรวมแล้วคือเหมือนกับว่าช่วงนี้ถ้าใครที่ไม่อยู่ติดกับที่เดินทางหรือทำงานฟรีแลนซ์จะค่อนข้างโอเคด้วยเช่นเดียวกันนะคะราบรื่นค่ะในเรื่องทำงานไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคอะไรเท่าไหร่ส่วนมากมันเป็นคำว่าดำเนินต่อไปเติบโตต่อไปถ้าใครคิดจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องทำงานไปทำงานที่ใหม่ก็เราเองต้องลงมือเท่านั้นเองอะค่ะเหมือนไม่ใช่ว่ารอโชคชะตาว่าโอ้เมื่อไหร่งานจะมานู่นนี่นั่นไม่มีทางมันจะลอยมาหาตัวเราเองคือโอกาสตรงนี้เหมือนเราเองต้องไปคว้าโอกาสมาเองนะสำหรับเรื่องการทำงานมันแปลว่าอะไรต้องเดินไปหาโอกาสตรงนั้นนะคะเพราะว่าดวงชะตาของคุณมันเปิดทางให้กับคุณแต่แค่ว่าต้องเดินไปหาโอกาสที่มันเปิดทางให้กับคุณนั่นเองนะคะถ้าต้องการงานใหม่นะคะ ถือว่าโอเคมากๆสำหรับในเรื่องการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาดูการเรื่องการเรียนช่วงนี้เนี่ยเอาพูดเลยไพ่ขึ้นว่าเป็นยังไงทำยังไงได้อย่างนั้น คือแล้วพลังงานขึ้นคำว่าการโกงไม่ได้หมายถึงการโกงข้อสอบนะแต่การรู้ข้อสอบก่อนหรือว่ารู้แนวทางเราต้องไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มหรือเอาข้อสอบเก่าๆของรุ่นพี่มาอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ยในคุณเองต้องทำงานกลุ่มเยอะอะไรเงี้ยหรือทำการบ้านรายงานค่อนข้างเยอะนะเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะถ้าที่ผ่านมาเราขยันหมั่นเพียรเราตั้งใจการสอบหรือการเรียนของคุณราบรื่นมากๆและดีมากๆนะคะคือเรียกว่าขึ้น up level แบบ top อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราขี้เกียจมาโดยตลอดก็เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าบางคนบอกว่าเก่งอยู่แล้วฉันเข้าใจในห้องคือจบก็มีนะบางคนแบบผนึกอัจฉริยะเก่งอยู่แล้วฉลาดอยู่แล้วเงี้ยกิ่งฟ้ามองก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ถ้าเรารู้ตัวว่าอย่างกิ่งฟ้าตัวกิ่งฟ้าเป็นหนึ่งตัวอย่างนะที่กิ่งฟ้าเป็นคนไม่ได้เรียนเก่งอะไรแต่ไม่ว่าจะแบบตอนที่อยู่เมืองนอกกิ่งฟ้าก็แบบพยายามมากคนอื่นเขาอะไรเงี้ย จนกระทั่งมันได้ดีเพราะความพยายามกิ่งฟ้าเป็นคนไม่กลัวคนเก่งเลยนะแต่กลัวคนที่มีความพยายามฉะนั้นเองถ้าคุณเป็นคนที่มีความพยายามกิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างว่าคุณได้ดีแน่นอน มั่นใจมากๆเอาหัวเป็นประกันเลยแต่ถ้าเราขี้เกียจ มันก็เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าเราบอกว่าเราเก่งอยู่แล้วก็คือก็ขึ้นหิ้งแหละแต่อย่าประมาทคนที่ขยันนะคะ <laughs> ถ้าเราเก่งอยู่แล้วยิ่งขยันมันยิ่งทวีคูณนะคะเพราะว่าช่วงนี้เลยบอกว่ามันเป็นตามนั้นไพ่ขึ้นว่าทำยังไงได้อย่างนั้น นะคะแล้วก็เรามาระวังช่วงนี้การมีปัญหาคือบางคนทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนทำรายงานอะไรอย่างเงี้ยทำโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยเรามาระวังเรื่องการมีปัญหากับเพื่อนนิดนึงแล้วกันนะคะมีอะไรคุยกันในดีเดี๋ยวมันจะเคลียร์เองถ้าสมมติคุยกันในดีหรือเปิดใจคุยกันนะคะโอเคค่ะสำหรับในเรื่อง การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ Seven of Pentacles Nine of Cups Knight of Cups Two of Wands Eight of Wands เรื่องการเงินของคุณดีมากๆใช้ได้มากๆนะคะการเงินมันเหมือนเป็นลักษณะของคำว่ารอผลผลิตรอ รอที่จะได้มาก็ได้บางคนอาจจะแปลว่าลงทุนทำอะไรบางอย่างประหนึ่งว่าฉันหว่านเมล็ดลงไปอะไรเงี้ยฉันก็รอที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยถ้าใครทำอาชีพแบบพวกแนวพืชสวนไร่นาออร์แกนิกเกษตรกรรมช่วงนี้ค่อนข้างดีนะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกที่นาหรือว่าพื้นที่อสังหาช่วงนี้ก็ใช้ได้มากๆนะมีโอกาสที่กอบโกยจากเรื่องพวกแบบ พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องพื้นดินอะก็คือที่ดินก็ได้หรือว่าเกษตรกรรมก็กอบโกยได้เงินเยอะมากๆเลยนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคก็ดีด้วยเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าเรื่องการเงินของคุณอะไม่ค่อยเป็นห่วงไม่ค่อยน่าเป็นห่วงหรือมันอาจจะมีเงินโฟลว์มาเรื่อยๆหรือเงินหมุนเวียนเรื่อยๆหรือว่าหมุนเงินค่อนข้างคล่องนะคะถ้าใช้โลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์เงินอาจจะเข้ามามากกว่า1ช่องทางนะคะและรวมถึงการก้าวกระโดดในเรื่องการทำเงินนะคะการเงินของคุณไม่มีปัญหาค่ะถ้าใครบอกว่ามีปัญหาอยู่มันเป็นที่ตัวเราในเรื่องการใช้ตังค์ด้วยนะคะ1ส่วนฉะนั้นถ้าเรามีมากใช้พอประมาณถ้ามีน้อยยิ่งต้องค่อยๆแบบเขาเรียกว่าไงวางแผนในเรื่องการใช้ตังค์มันอยู่ที่แต่ละบุคคลด้วยนี่ทำนายกว้างนะแต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกเฉยๆว่าการเงินของคุณช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาในเดือนนี้ค่อนข้างโฟลว์และดีมากๆด้วยซ้ำไปเผลอๆมีเงินมีทองมากขึ้นกว่าเดิมหรือได้ผลประโยชน์ที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะได้รับผลประโยชน์สูงสุดอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องความรักเปลี่ยนสำรับแป๊บหนึ่งนะคะเป็นสำหรับนี้ความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาดูกัน ไพ่ขึ้นสวมหน้ากากอุ้ยรักที่โลเลตายแต่แล้วมันมี choice นะเนี่ยเราเนี่ยปิดกั้นคือเนี่ย <laughs> ทำไมขึ้นคนโสดสนิทลึกๆคุณปิดกั้นหรือเปล่าไพ่ขึ้นฟ้องขึ้นมาแต่ถ้าบางคนบอกว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นค่ะแต่คือคำว่าปิดกั้นของคุณเนี่ยอาจจะแปลว่าเราไม่ได้ไปไหนไง <laughs> ไม่ได้แบบไปพบเจอคนใหม่ๆอาจจะอยู่แต่แบบเพื่อนกลุ่มเดิมๆสังคมเดิมๆหรือทำงานแบบก็อยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหนอ่ะซึ่งมันไม่ผิดที่เราอยู่เดิมๆนะคะแต่หมายถึงว่าเฮ้ยถ้าอยากเจอคนใหม่ๆมันเหมือนกับว่าเราเองจะต้องออกไปพบผู้คนบ้างคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆแบบ connection ใหม่ๆอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะแบบได้ขยับขยายวงจรได้แบบเจอคนใหม่ๆโอเคไหม <laughs> อันนี้ก็พูดกันตรงๆเนาะแต่อยากจะบอกเฉยๆว่าสำหรับในเรื่องคนที่โสดสนิทอะถ้าเราเอง ยังไม่ได้พร้อมอะไม่ต้องรีบมีโอเคไหมถ้าเราพร้อมค่อยมีนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้แบบอย่าไปฝืนตัวเราเองนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาอาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนในช่วงนี้ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองและรวมถึงเราไปเจอคนใหม่ๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะบางคนเนี่ยบอกว่าเปิดใจแล้วค่ะแต่ยังไม่มีโอกาสที่ไปเจอคนใหม่ๆถามว่าเจอผ่านออนไลน์ก็ได้ไหมก็ได้แต่ก็ต้องดูคนดีๆด้วยละกันไม่ใช่ว่าทุกคนในออนไลน์มันจะไว้ใจได้โอเคไหมถึงแม้กระทั่งบางคนเจอตัวก็อันตรายอยู่ดูดีๆด้วยละกันนะคะถ้าพูดตรงๆนะถ้าเราอันนี้เราโตๆกันแล้วเนาะถ้าเราต้องการความรักที่ไม่ผูกมัด ในเชิงคำว่า คุยกันคุยไปเรื่อยๆแต่ไม่ให้สถานะกันถามว่ามีไหมมีลักษณะนี้เข้ามานะคะมีแน่นอนแต่ถ้าบางคนแบบต้องการรักที่แบบเป็นแฟนจริงๆอ่ะอยากให้เป็นแฟนในอนาคตอ่ะถามว่ามีไหม ไพ่ยังขึ้นว่ามันยังช้านิดหนึ่งในช่วงนี้ อาจจะยังไม่ได้เจอคนที่โอเคเท่าไหร่หรือถูกใจเท่าไหร่ หรือว่ามันอาจจะยังไม่มีเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เราไปลุยเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการเรียนไปก่อน เพราะว่าเรื่องเงินของคุณดีมาก เรื่องงานก็เช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นไปลุยตรงจุดนั้นก่อน ถ้ามันจะมีก็มีมาเอง เพราะว่าเนี่ยไพ่ก็ยังขึ้นคำว่า choice คือบางคนมากกว่า1คนเนี่ยอาจจะแปลว่าเราเข้าไปคุยกับคนที่มีคนเข้ามามากกว่า1คน หรือเราเองมีคนเข้ามามากกว่า1คน เลยยังเลือกไม่ได้เป็นหนึ่งสวยหล่อเลือกได้ มี choice ที่แบบยังงงงงมันเป็นคำว่าโลเลเกิดขึ้นอยู่เห็นไหมประมาณนี้สำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นว่าอยากให้สนใจอุ้ยตายละมีคนจับตามองคุณอยู่หรือเปล่านะคะรักพลิกล็อกอุ้ยตายละมีโอกาสสมหวังหรือเปล่าเนี่ยของขวัญอะ ข่าวดีเชียนะ <laughs> ไพ่ขึ้นดีนะเอาจริงๆแล้วเอาตรงๆนะสำหรับนี้สำหรับกิ่งฟ้าคือมองว่าขึ้นดียากมากเหมือนกันนะคะคือที่มันจะแบบพอดีคือจะบอกว่าสำหรับคนที่โสดที่ไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือมันมีโอกาสที่จะเจอคนที่ชัดเจนกับคุณถ้าคนที่คุณคุยอยู่อ่ะมันอาจจะยังไม่ชัดเจนมันอาจจะแปลว่ามีคนถัดไปที่จะชัดเจนกับคุณคือเราเป็นคนโสดอยู่นะไม่ผิดที่เราจะคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะแต่อย่าไปคุยกับคนที่มีเจ้าของเท่านั้นเองนะคะโสดคุยกับโสดนะจ๊ะแค่นั้นจบก็คือมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกตาต้องใจเป็นเจอคนที่เรียกว่าศีลเสมอกันหรือความคิดค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะแล้วก็รักพลิกล็อกมันแปลว่าอาจจะเป็นคนที่เราอาจจะไม่ได้คิดไม่ได้ฝันก็ได้หรือเป็นคนที่ มันเหมือนไกลในความคิดของเราอะแต่อาจจะอยู่ใกล้ๆตัวเราก็ได้นะหรืออาจจะเป็นแบบเพื่อนเพื่อนหรือมิตรภาพกันมาก่อนหรือแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลายเป็นแบบคนรักก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจจะเริ่มความจากความเป็นเพื่อนไปคุยกันไปคุยกันมาก็ไม่ได้คิดอะไรกันตอนแรกไปมาอ้าวรู้สึกดีต่อกันซะงั้นด้วยความแบบใกล้ชิดหรืออยู่ด้วยกันบ่อยๆหรือว่าอาจจะพูดคุยกันบ่อยก็เป็นได้อาจจะแบบเผลอแอบชอบหลงรักคนที่ใกล้ตัวไม่เราเจอเองหรือว่าอาจจะเป็นแบบ เราไปชอบเขาเป็นได้หมดละหรือว่าเขาไม่ชอบเราเป็นได้หมดแต่โดยภาพรวมมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงนะคะแต่ก็อยู่ที่แต่ละดวงชะตาด้วยก็ขอให้เจอคนดีๆนะคะคนที่ไม่ดีขอมีเหตุต้องออกไปเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะพูดไม่ออก หลบนะคะไพ่ขึ้นแอบรักแอบรักมาอีกแล้ว ไพ่ขึ้นบุพเพสันนิวาสนะ ไพ่ขึ้นคำว่าไปต่อไม่ไหวต้องบอกแบบนี้นะช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันคือมันอาจจะมีบททดสอบเข้ามาต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามีคนใดคนหนึ่งที่อาจจะแบบมีเสน่ห์หรือว่าคุณยังไม่จบกับแฟนคนเดิมก็ได้นะมันเลยบอกว่ายังมีอะไรบางอย่างที่มันวนเวียนกลับมาเอาจริงนะคือถ้าคุณทั้งสองคนรักกันมากๆจับมือกันแน่นพอไอ้อุปสรรคต่างๆใครจะมาใครจะไปมันทำอะไรพวกคุณสองคนไม่ได้หรอกถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริงหรือว่าจับมือกันแน่นมากๆพออะค่ะ มันไม่มีใครมาทำลายกำแพงได้นอกจากเสียว่าคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายอะ ไปทำลายกันเอาเองอันนี้คือช่วยไม่ได้แล้วกิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนนะคะพลังงานเลยขึ้นว่าเป็นลักษณะว่าเรามาระวังจะมีบททดสอบเข้ามาในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณหรือช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าไปค้นพบเจออะไรบางอย่างหรือว่า มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบปิดบังซ่อนเร้นเปิดเผยออกมาหรือมันอาจจะเป็นอาการที่แบบเราไปเจออะไรมาหรือ แฟนเราเจออะไรมาเกี่ยวกับเราอะไรเงี้ยเป็นได้หมดสามารถเป็นคำทำนายสลับได้นะคะไม่ว่าเป็นคุณหรือเขาเป็น vice versa ได้นะคะแต่โดยภาพรวมช่วงนี้ความรักของคนที่มีคู่มีแฟนเนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึงเป็นช่วงของคำว่าเหมือนค่อนข้างบอบบางนิดนึงนะคะถ้าไม่รักษาความสัมพันธ์ให้ดีๆมันมีโอกาสขาดกันได้นะคะกิ่งฟ้าไม่อยากพูดแบบนี้แต่นี่คือคำเตือนแต่ถ้าบางคนบอกว่ารักกันดีไม่มีปัญหาดีใจด้วยเราเป็นคนมนุษย์อยู่เหนือดวงอันนี้ดูเป็นแนวทางพอนะคะถ้าเรารักกันดีไม่ต้องไปใส่ใจคำทำนายตรงนี้อันนี้เป็นคำเตือนนะคะสำหรับบางท่านที่มันมีความรักที่ล่อแร่อยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้คนที่แต่งงานนะคะเรามาระวังการมีปัญหาในเรื่องคำว่าการเงินหรือผลประโยชน์ต่างๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า ถ้าจะทะเลาะกันนะเอาจริงๆสำหรับสามีภรรยาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองหรือผลประโยชน์นะคะหรือสถานะการเงินต่างๆต้องระมัดระวังแต่ถ้าเราบอกว่าอ๋อไม่ได้มีปัญหาตรงจุดนี้มันจะไม่มีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแต่ไพ่ก็ขึ้นถ้ามีปัญหาสุดท้ายแล้วคุณทั้งสองคนก็ยังไปจากกันไม่ได้เพราะว่าไพ่ขึ้นฟ้าหลังฝนถ้ามีปัญหาเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้วรวมถึงเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวมันแปลว่าช่วงนี้ถ้าพูดตรงๆว่าบางคนถ้าสามีหรือภรรยาเราติดเพื่อนมากจนเกินไปต้องคุยตรงๆนะบางทีมันมากเกินไปอะไรบางอย่างเนี่ยมันคือต้องปรับกันแต่ถ้ามันมีปัญหาอะไรที่มันเหมือนคาราคาซังปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นสักทีอะกิ่งฟ้ามองว่าเรามาระวังปัญหานี้มันจะก่อเกิดเป็นปมใหญ่ๆเลยทำให้วันนึงมันระเบิดออกมาซึ่งไม่อยากให้มันเกิดขึ้นถ้ามีอะไรจงแก้ไขในเดือนนี้ให้มันจบ อย่าลามไปหลายๆเดือนอย่าลามไปหลายๆสัปดาห์ไม่อยากมีใครเลิกกันนะถ้าคุณทั้งสองคนมันเหมาะสมกันจริงๆแต่ถ้าคนใดคนหนึ่งร้ายมากๆร้ายรุนแรงนะคะก็มันก็อาจจะมีเหตุออกจากกันไปได้นะคะไม่ว่าเหตุผลใดก็ตามแต่เอาเป็นว่าถ้าดีก็คบต่อถ้าไม่ดีก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับ ในเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพมาดูกันนิดนึงว่าเราต้องระมัดระวังอะไรสุขภาพเนี่ยคือกิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าเรามาระวังเรื่องอาการร้อนในนะคะนอนหลับไม่เพียงพออาการเครียดเกิดขึ้นได้ฉะนั้นทานน้ำเยอะๆหรือว่า รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วยนิดนึงแล้วก็เรามาระวังพวกอาการแพ้ หรือว่า อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสัตว์มีพิษแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรพวกนี้นิดนึงนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีการเสริมสวยเสริมหล่อศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่ และอื่นๆอาจจะบอกว่าไปสักก็ได้หรือว่า เลเซอร์อะไรเงี้ยเป็นได้หมดอาจจะมีอาการเจ็บตัวจากตรงจุดนี้นะคะ นอกนั้นไม่มีอะไรนะคะโอเคไม่มีอะไรโอเคเรามาดูสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเราก็อย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็ในกรณีบางคนเนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอโลกเรามันมีมุม dark มีมุมสว่างมันมี2มุมมองให้ทำเท่าที่เราไหวละกันถ้าเราเจอแบบไหนก็คือกิ่งฟ้าบอกเสมอทำเท่าที่เรารู้สึกสะดวกใจ ไม่ว่ากันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้กิ่งฟ้าเชื่อว่าแต่ละคนมีเหตุผลของตนและกิ่งฟ้าเข้าใจนะคะแต่ถ้าเขาดีก็ต้องดีกับเรากลับเราก็ต้องดีกับเขากลับแค่นั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบคุณจะทำอะไรก็ทำแต่ทำบุญต้องทำด้วยจิตบริสุทธิ์อย่าทำแล้วหวังผลมันจะไม่เห็นผลมันอาจจะได้บุญแหละแต่ถ้าถามว่าคนที่ทำบุญแล้วแบบทำด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆอ่ะมันเหมือนได้บุญอ่ะได้ 100% เต็มโดยธรรมชาติเลยนะคะ เรามาดูกันว่าทำบุญกับอะไรดีทำได้หมดนะคุณจะทำอะไรกับอะไรที่แบบเราไม่เดือดร้อนทำไปเลย1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงพลังนะคะพลังงานขึ้นคำว่าการทำบุญกับสรรพสัตว์ทั้งหลายอาจจะเป็นของกินของบริโภคให้น้องหมาน้องแมวหรือมูลนิธิช้างกิ่งฟ้าทำประจำเลยมูลนิธิช้างนะคะได้เหมือนกันเป็นแบบเป็นสัตว์เขาเรียกว่าประจำชาติของไทยเนาะน้องช้างต่างๆเนี่ยแล้วก็ ไปทำบุญอะไรที่ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคเลือดนะคะ การบริจาคเลือดดีดีมากๆหรือว่าทำบุญวัดพระบาทน้ำพุหรือว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่ยากไร้หรือทำบุญโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆไปร่วมบุญจะยิ่งดีนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จเป็นไปได้แผ่เมตตาและกรวดน้ำลงดินนะแล้วก็สำหรับในเรื่องการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอนะคะเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้แล้วก็สวดมนต์ขออภัยค่ะสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 1-5 นาทีนะคะหรือ 4-7 นาทีก็ได้นะคะยิ่งมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านไม่ว่าคุณจะทำบุญในรูปแบบไหนๆนะคะการทำบุญบางทีไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้การให้กำลังใจผู้อื่นการให้พลังงานด้านบวกกับผู้อื่นนะคะการที่เรารับพลังงานด้านบวกจากคลิปแล้วเนี่ยอย่าแค่รับอย่างเดียวบางคนรับอย่างเดียวแต่ไม่เคยให้คนอื่นเลยนะคะไม่ได้นะถ้ารับแล้วหมั่นส่งต่อพลังงานด้านบวกพลังงานด้านดีๆให้กับผู้อื่นด้วยเพราะว่าการส่งต่อพลังงานด้านบวกไม่เสียตังค์นะคะแล้วยิ่งให้เรายิ่งได้เป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะไม่ฉะนั้นกิ่งฟ้าไม่มานั่งให้แบบนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆขออนุญาตจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะแล้วก็กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุกๆคนที่ส่ง Super Thanks มาเลยนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ